สวัสดีครับทุกคนก็ห่างหายกันไปนานเลยนะครับ ก็วันนี้กลับมาใน vlog ของเราอีกแล้ว ก็จริง ๆ วันนี้ก็เป็นอะไรใหม่ ๆ อะไรพิเศษพิเศษ เพราะตอนเนี้ยเราอยู่กันที่ MGI Hall วันนี้นะครับ เป็นเวลาตอนนี้คือตี 5เรากำลังมาเตรียมงานแถลงข่าวผู้ถือลิขสิทธิ์คนใหม่ของ Miss Universe Thailand ซึ่งก็คือบอสณวัฒน์ของเรานั่นเองนะครับ ทุกคนก็ต้องบอกเลยว่า เป็นอะไรที่ใหม่และว้าวมากๆ เพราะทีมงานไม่มีใครรู้เลยทีมงานที่แบบพี่ๆอะไรเงี้ยก็เพิ่งรู้กันคือเมื่อวานตอนที่แบบได้เปิดเพจใหม่อะไรอย่างนี้เลย ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันแถลงข่าวแล้ว ซึ่งถือว่าไวมากๆ เพราะว่าจริงๆอ่ะก็มีที่พี่บางส่วนอ่ะมาคอยเตรียมงานเตรียม stage กันตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่เราเพิ่งได้เข้ามาใน part ของงานแถลงข่าวในวันนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าในงานวันเนี้ยจะมีอะไรบ้างหรือว่าจะมีอะไรพิเศษใหม่ๆว้าวๆซึ่งเป็น New Era ของ Miss Universe Thailand ในยุคของบอสณวัฒน์ของเรานะครับ ก็ยังไง เดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยดีกว่า Hello Universe
6 10 1 2 3 4 6 1
ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนของการเตรียมงานของพี่ๆทีมงานนะครับ มีการเตรียมงานหลายอย่างมากทั้งในเรื่องของ stage ทั้งกราฟิกทั้งอะไรต่างๆ เพราะว่ามันเป็นอะไรใหม่ๆของบริษัทเราแต่แน่นอนว่าบริษัทเราสามารถเนรมิตขึ้นมาได้ Do you want to do this?
ลำ2 2 3 4 5 6 7 8เข้าคู่3 2 3 4 5 6 7
เฮ้ย
ทีนี้หนูขอให้พี่บีกับนิวอ่ะวนกัน
คนนี้ได้นอนหรือยัง
ดูลูกตาก่อนค่ะอย่างแรก เช้ามา 4 วันติดแล้ว
มีซูมที่โลโก้นะคะโลโก้
โลโก้
MU
ปึ้ง ตอนนี้คือเขากำลังทำอะไรอ่ะ
เขากำลัง blocking เราจะจบ opening ด้วยท่า
แล้วก็ติง ติงเออ ตอนนี้เขากำลัง run through กัน
สับใหม่
นะครับทุกคน
เมื่อวาน Hello Universe Hello MGI
เฮ้ย keyword ลับเนอะตัดออกนะ
ไม่มันยังไม่เอาลงมันต้องรอเปิดเสร็จ
อันนี้พี่วรินทร์ได้นอนยัง ไม่กี่ชั่วโมง คนนี้ไม่ได้นอนนะครับ พี่ไม้ด้วย แล้วก็คนนี้นอนแล้วแต่ว่า
ยังไม่นอน เพราะว่าดู TikTok
นอนดึกเมื่อวานเหมือนกัน ถึงบ้านเร็ว ถึงบ้าน3 ทุ่ม แต่ว่านอน5 ทุ่มเพราะว่าเล่น Among Us
cast เกมท่านหนึ่ง
โอเคไหมแล้วทีนี้
ก็คือตอนนี้นะครับพวกเรากำลังจะไปชั้น 5เราไปชั้น 5 ของ Bravo BKK นะครับทุกคน เพราะว่าตอนนี้คือ so hungry คือเช้าเกิน ติง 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 เดี๋ยวเราขึ้น <laughs> insert ให้ดูนะครับว่าจะเป็นใคร
VR พอ VR เข้าปุ๊บ
คนโซยแล้ว
ไก่ยังไม่มาส่งมีแต่เนื้อแล้วก็มีข้าว
ข้าวเหนียวก็มีนะครับ
ข้าวร้านข้าวมันไก่
ข้าวไก่ทอดไก่ย่างหมูทอด
โอเค
ก็คือตอนนี้มา food court แต่ว่าร้านยังเช้าอยู่ด้วยความที่ว่าเรามาเช้ามากอะไรเงี้ยก็ เดี๋ยวก็ไปเอิงเอยกันไปเอิงเอยกันไปเอิงเอยกัน
อาหารนี้ค่ะ
ให้เวลา3 วินะครับ แล้วคอมเมนต์กันมาว่าเป็นใคร
แอนโทเนียนั่นเอง ให้ดี
มีอะไรให้พูดอีกอ่ะ อันเนี้ยคือเราอยู่ด้วยกันสามคนตั้งแต่เช้าอ่ะ แล้วมันก็เป็น feel เนี้ยตลอดเวลา
สวัสดีครับ
ตอนนี้ด้วยความที่เราเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้ว
คือมากมากจักรวาลนี้ เราได้มาเพลงนี้ แดนแดนเขาไปเป็นดาวเนาะ
ก็คือตอนนี้ด้วยความที่เราได้เสื้อใหม่กันแล้วนะครับ ทุกคนก็จะมาถ่ายรูปหน้า backdrop ครับ ก็คือเข้ากันมาแล้ว
สวัสดีครับ
นี่
โดยใช้ชื่อเล่นแล้วก็ชื่อจริงชื่อจริงนามสกุลแค่นั้นนะครับ แค่นั้นนะครับไม่ต้องพูดอะไร
วีนาปวีนาสิงห์ Road to Miss Universe Thailand 2025
พิมจิราเจริญรัตน์ Road to Miss Universe Thailand 2025
เข้ามาแล้วนำไปยัง
คุณมาทำอะไรครับวันนี้ในหน้าที่ของคุณ
วันนี้ดิฉันมาทำหน้าที่
เป็นพนอครูพนอ
ได้งานอะไรอ่ะ
ฉันเป็น member ลับ
มีทิฟฟานี่เหรอ คือขยันมากอะทำงานแบบตลอดเวลา
ของสปอนเซอร์นะคะ วีวองก้า อ้าวหมดแล้วเหรอ
ครับตอนนี้เราก็กำลังจะไปถ่ายเข้าประกวด 25 คนที่ได้คัดเลือกเข้ามาครับก็ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันเพราะว่าตอนนี้มีนางงามบางส่วนได้เข้ามาในหอแล้วเพราะว่าเดี๋ยวมีการบล็อกช็อตต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
พี่แมนอยู่ไหน
ถือไฟนี่
อ๋อ
อุ้ยหนุ่มอีกแล้ว อุ้ย ไม่ได้เจอโอเดซี่นานมากเลยสวัสดีครับ
อันนี้คือทำอะไรคะทำอะไรอ่ะ
แบ็กเมย์
ไลฟ์หรอหรือว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อตกใจหมดตกใจหมด
วิดีโอ
โอ้ยแบ็กเมย์
อันนี้รถทูอีกคนด้วยหรือเปล่า
พี่เราจะแอบมาบอกความลับนะคะของ พี่ใบเฟิร์นก็คือรถถูก
MGI Hall
เพราะว่ารถ
แค่นั้นเลย
มันไม่มีอะไรมาก
ไม่อันนี้ความรักจริงเพลงประกอบ Universe ขับร้องโดยโอเดซี่
เออ MV ตัว2ปะ
เออ
เพลงสอง
เมนแรป
แรปเมนเพลงนี้เลย
นี่ไงก็เนี่ยหนูร้องตึมตึมตึม
โอเค
ชีรวย
โอเดซี่ สวยมากใช่เปล่า
รูปหนึ่งนะคะขอ หนึ่งสอง
เฮ้ยไม่ได้เจอนานซ่าโอเดซี่นานมากเลยอ่ะ
คิดถึงพี่หนุ่มนะแรงไปไหม
มาในช่วงนี้ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณธีรศักดิ์ผลงาน Host City Phuket of Miss Universe Thailand
อะไรยายไมค์มานี่สิ อย่าไปอยู่ตรงนั้นมานี่คุยด้วย แกว่าอะไรพี่ชายฉัน ก็หาว่ายายเจมเน็ตหรอ
ใช่เป็นเลย
ให้เปลี่ยนเพลงเปลี่ยนอะไรเธอทำไม่ได้หรอ
ก็นัดคนอื่นมา 5:30
แต่ตัวเองมาเท่าไหร่
6:30นี่เลย
นี่แหละ
เขานั่งอยู่อ่ะพี่เจนล่ะยังไม่มา
ตัวแทน
มันเป็นเรื่องปกติ มันเป็นเรื่องปกติ
เออไม่ปกติยังไม่ชินไง
ยังไม่
เป็นคนดีสุด
มายังไม่ชินเหรอ
ยัง นี่นัด6:30อันนี้คือมาตรงสุดเล็กนิดหน่อยยังพออยู่ในช่วงเวลา
สามฉ่ำ
6:30
สามฉ่ำเลยเนี่ย มี
แต่ถ้าบาร์มาด้วยคือปาจะเป็นคนที่ตรงเวลาที่สุด
เอ๊ แล้วก็ไม่เคยจะอยู่ มาก่อนแล้วหายไปไหน
หายไปไหนไม่รู้แต่มาก่อนหายไปไหนไม่รู้
ทุกคนครับตอนนี้ก็จบงานไปแล้วก็เรามาถามความคิดเห็นดีกว่าว่า รู้สึกไงกับงานวันนี้บ้างครับในฐานะแฟน Miss Universe
ตอบสิ
ปลื้มปิ่มจะรู้ไม่ออกเลย
พูดดีๆ เราอยู่ในองค์กร Miss Grand International
ใช่
ยินดีที่ได้ร่วมมือกับ MUT
ร่วมมืออะไรเราเป็นคนทำ
ใส่เอฟเฟกต์ให้ได้ปะ
ไม่เป็นไร Bring
สีม่วง
โอเค
สีน้ำเงิน
ก็สุดแล้ววันนี้เป็นงานที่ว้าวไฮมากแล้วก็เป็นงานที่รู้สึกว่าไม่เจอใน part ของการทำงานมิสแกรนด์ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ ก็ถือว่าวันนี้ก็สนุกยังไงก็อย่าลืมไปติดตามชม vlog อื่นๆถัดไปการประกวดที่จะเข้ามาถึงเร็วๆนี้ก็นี่ ตัดงานยังไม่เสร็จ spoil ปึ้ง ไปรอดูกันในเพจนะครับ